โอเคฮะ คุณผู้ชมฮะ ยินดีต้อนรับสู่ WarZ ฮะ หรือว่า Infestation โอเค วันนี้เราจะมาฟาร์ม บอสฟาร์มของกัน <laughs> เกมก็อยู่ในช่วงเกมเก่าชวนคิดถึงฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมฮะที่ผมเล่นสมัยยัง เป็นสมัยเล่นร้านเกม เล่นกับเด็กเล่นกับเพื่อนสนุกมากเหมือนกัน โอเค ตอนนี้มีบอส2ตัว ซอมบี้อีกเป็นกองทัพ <laughs> มานี่ มานี่ นี่ เข้ามา เข้ามา ทำไมไม่โดนเลยวะ <laughs> โอเค มันยังไม่เดินมา เฮ้ย วิ่งมาไหม ไม่วิ่งมา เก็บให้หมด <laughs> ผมเล่นก็ ผมเป็นสายฟาร์มฮะ ฟาร์มให้มีของเยอะๆ เพื่อที่จะ เป็นคอย support สำหรับเพื่อนที่เอาของไปแตก <laughs> เคไนท์ออกมา M16 โอเค อันนี้ของธรรมดาธรรมดาฮะ อันนี้ชุดคาวบอย ไหนบอสอยู่ไหน ไปไหนละ เฮ้ย กระสุนหมด เฮ้ย เอาบอสหายฮะ อ๋อ มีคนยิงไปแล้วฮะ โธ่ โดนแย่ง โอ้โห โดนแย่งบอส แล้วมันยิงตอนไหนวะ ทำไมไม่ได้ยินเสียง <laughs> โอเค ถอดแม็ก โอเคของบอสน่าจะ drop ตรงนี้ อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยได้ยินเสียง มันต้องอยู่ข้างในนั่นแน่เลย เออเชิญเลยพวก <laughs> เชิญเข้าไปเอาเลย โอ้โห มันมีแตรเรียก โอ้เรียกทีมาเป็นกองทัพเลย เอา ดังในนั้นซะงั้น เฮ้ยแม่ ลืมไปมันมาเยอะ วิ่งวิ่งวิ่งก่อนเอ้ย โอ้ย โอ้ยโน่นเชิญเลยพวกเอ้ยเชิญเลยพวก กระสุนหมด โอ้นี่100 นัดดีกว่า เฮ้ยจัดการสิ เหลือนัดเดียว เฮ้ยขึ้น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  โอเคขอมั่งขอมั่ง เรียบร้อย หนึ่งแม็กท้วนเลย <laughs> สไน กระเป๋าเอลลี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> อย่าบอกนะมันจะใช้นั่นตีอ่ะ ใช้ไก่โอกตีอ่ะ <laughs> เออ ตีโชว์ดิ ตีเข้าไป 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 โอ้โหแสดงว่าของมันแรงนะเนี่ย เฮ้ย หน้ากากดีเคท <laughs> โอเค โอเค เราไม่ทันมันหรอก สมัยผมเล่นนี่ผมเก็บหมดนะ ปืนอะไร ปืนกากอะไรที่ไม่เอา ตอนเล่นผมเก็บหมดเลย โอ้ยเรียกอีกแล้ว โอเค ดูวุฒก่อน ต้องจัดให้เป็นระเบียบหน่อย <laughs> เฮ้ย กระโดด กระโดดขึ้นไป เฮ้ย เยอะ เยอะ ฟาร์ม XP นี่คือแบบ เรียกอีกดิ <laughs> M249 ยังไม่มีปืน ต้องหาแมกกาซีนให้ได้เยอะๆก่อน เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว กระโดดขึ้นไป <laughs> แทงเข้าไป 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 โอเค หาของมั่ง <laughs> นี่อะไรเนี่ย AK 60 นัด โอเค ถอดกระสุน ถอดออกมา ถอดออกมา ถอดเสร็จแล้วก็ ทิ้งไป หมดยัง <laughs> อืม อิ่มแปร่เลยดิฮะอิ่มแปร่เลยพวก <laughs> โอเค บอสก็กว่าจะเกิด เป็นไง โอเค เดี๋ยวผมดิสออกก่อน โอเค ดิสออก โอเคฮะ ตัดกลับมาฮะ พอดีต้องย้ายเซิร์ฟ และผมก็ เมื่อกี้ก็เห็นบอสอยู่ เฮ้ย วิ่งมาแล้ว วิ่งมา นี่ <laughs> มันจะมีสักกี่ตัววะเอ้ย เดินอยู่นั่น อุ้ย M249 เอามานี่เลย วิ่งมา วิ่งมา จิ้ม จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป จะบอก เฮ้ย เฮ้ย วิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ขึ้น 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 โอเค หมดพอดี <laughs> หมวกอะไรเอ่ย เก็บมา หมวกฟักทอง ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง วิ่งมา วิ่งมา โอเค เซ็ต <laughs> เฮ้ย ไม่ตายเว้ย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย แหม ได้แล้วมั้ง SVD เฮ้ย แหม โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า <laughs> ข้างในนั้นน่าจะมีตัวหนึ่ง เอ๊ะได้เอาไว้นั่นมาป่ะวะ ไม่ได้เอามา เฮ้ย แหมเสียดายไม่ได้เอาบังเกอร์มา ต้องวิ่งเข้าทางนี้แทน มาทำไม เฮ้ย DX เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเว้ย DX DX อยู่ไหนอยู่นี่ <laughs> แลกกันมาขอแลกกันเยอะด้วย DX เนี่ย <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ได้ยินเสียงอาจจะไม่มี วิ่ง วิ่งดีกว่าวิ่งเลย มี สองตัวเลย <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นก่อน ขึ้นตรงนี้ ตัวนี้มันนอนอยู่ และมันก็น่าจะตื่นแล้ว <laughs> โอเค100 นัดนั้นหมดไปละ ได้เวลา M249 โอ้ยหมดแม็กแล้วยังไม่ตายอีก ขึ้นมาขึ้นมา หมด โอ้โห เออ ชุดหมาป่า เฮ้ยได้ยินเสียงเยอะ อยู่ข้างนอกแน่เลย มีอะไรไม่มีอะไรที่เป็นในนั่นเลยอ่ะมี โอเคเท่านี้แหละ โดด โอเคสองตัว <laughs> มันมีอะไรใช้มั่งวะเนี่ย ไม่มีเลย แมกกาซีนหมดเกลี้ยง นึกว่าจะพอซะอีก เฮ้ย G36 C Max แต่ไม่มี G36 เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น เฮ้ยไม่ขึ้นอีก เออขึ้นแล้ว โอเคมันอยู่โน่น โดดลงไป เฮ้ยวิ่งมาอีกแล้ว นี่แทงเข้าไป ไม่ต้องมาขวาง โอเคมันยังไม่เห็น โอเคมันเห็นแล้ว <laughs> มันวิ่งมาแล้ว โชคดีที่ยังไม่เดินมา AK โถ่ ถ้า drop G36 จะโชคดีหน่อยเนี่ย <laughs> ไม่มีกระสุนแล้ว UMP 45ปะโถเอ้ย เฮ้ย มันจะวิ่งมาไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันลุกมาแล้ว เฮ้ยสองตัวเลยโอ้ย วิ่งกลับมาที่เดิม <laughs> เฮ้ยนี่ไง G36 โอเค เอาเท่าที่มีแล้วกัน <laughs> เสร็จไปหนึ่ง โอเค G36 ใส่ C Max โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย เกิดเพิ่มเปล่า สุดยอดเลยเหลือนัดเดียว <laughs> โอเค ใช้นี่ได้ แม็ก60 เฮ้ย มาทำไมคนกำลังเก็บของ M107 <laughs> นี่ต้องเก็บไว้เลย กระเป๋าเต็มปะโท เฮ้ย มาทำไม มาทำไม โอ้ย หมดแล้ว G364 Max แต่ทิ้ง G36 ไปแล้วอะ <laughs> เอาสไนดีกว่า โอเค <laughs> เกิดอีกไหม คงจะไม่เกิดแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละฮะ สำหรับ WarZ หรือว่า Infestation ก็ใครมีความทรงจำกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ฮะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเซิร์ฟแท้หรือว่าเซิร์ฟเถื่อน <laughs> แต่เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นี่คือ WarZ Siam MMO ฮะ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเซิร์ฟนี้นะฮะ ผมก็เคยเล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกัน เวลาก็10 ปีมาแล้วฮะ ตอนนั้น <laughs> ผมเล่นแบบ เล่นสนุกสนุกนะ ก็คือ ฟาร์ม ชอบสะสมอาวุธ เราเก็บพวก magazine VSS magazine พวก C Mag อะไว้เยอะๆ จนกระทั่ง แบบเด็กในร้านมันเห็นไงว่าเราเก็บเยอะใช่ไหมแล้วเราไม่ยอมมาใช้ เอ้า บอสเกิดต่อหน้าพอดีเลย <laughs> ก็คือเราเก็บ C Mag อะไรเงี้ย แล้วเด็กมันมาขอไง เราก็เลยเล่นแบบนี้สายฟาร์มแล้วคอยแจกให้เด็กในร้านเอาพวก magazine ไปใช้ เอา DX ไปใช้ อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่เซิร์ฟเถื่อนมันก็มีหลายเซิร์ฟนะ ใครพอจะมีความทรงจำอะไรว่ามีเซิร์ฟอะไรมั่งเอามาแชร์บอกกันได้ฮะ ใต้คอมเมนต์ <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนไป เดี๋ยวจะล่อยนี่สักตัวก่อนแล้วกัน <laughs> ไงพวก ไปอ้อมมา อ้อมมา <laughs> ไปอ้อมมา ไปอ้อมมา <laughs> ไปอ้อมมาอีก ไปอ้อมมาไปอ้อมมา โอเคไปละไปละ <laughs> เฮ้ยขึ้นขึ้นเออ โอเค มันตีโดนฮะ โอ้ไม่พอ เอาอะไรสู้ดีวะเนี่ย มีนี่นี่หว่าเออ เรียบร้อย โอเคประมาณนี้แหละฮะเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห จะมาก็ไม่บอกกล่าว หมดพอดี เอานี่สิอ่ะ โอ้โหนัดสุดท้าย โอ้โห ไอ้นี่ โอเคเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> โอเคได้เวลาดิสออกแล้ว <laughs> โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปเกมเก่าชวนคิดถึงวันนี้สำหรับเกม WarZ ฮะหรือว่า Infestation โอเคเกมหน้าจะเป็นอะไรเกมเก่าชวนคิดถึงก็ฝากติดตามไว้ด้วยฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ